มันคืออะไร
มันคืออะไร
ฉันจึงสงสัย
มันคืออะไร
มันคืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ที่ฉันถามไป
มันคืออะไร
เพราะฉันอยากรู้
มันคืออะไร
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 คืออะไร
ที่ฉันสงสัย
มันคืออะไรพระ
เพราะฉันอยากรู้อ้าว
คืออะไร
มันคืออะไร ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคืออะไร
มันทำไมรีบดึงผ้าออกจังเลยยังไม่ขายสงสัย
อ่ะ มันสงสัยแล้วหายแล้ว ไม่กินแล้ว
โอเค โอเคโอเค เรื่องแรกจบนี่
เฮ้ยเป็นยังไงวะก็ไม่ค่อยจะนั่นไม่ค่อยดีมั้ง
เยี่ยมนี่ดิ